ยิ่งโตขึ้น เรายิ่งเหมือนเคยชินกับทุกอย่างรอบตัว เคยชินกับข้าวร้อนๆบนโต๊ะ เคยชินกับเตียงนุ่มๆที่ได้นอนทุกคืน เคยชินกับแม่ที่ยังอยู่ให้โทรหาได้เสมอ เคยชินกับพ่อที่ยังเป็นคนเดิมที่นั่งเงียบๆมองเรากลับบ้าน จนวันหนึ่งเมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไป เราเพิ่งรู้ว่าหลายปีที่ผ่านมา เราแทบไม่เคยรู้คุณอะไรเลยจริงๆ เรามักคิดว่า บุญคือเรื่องใหญ่ บุญคืองานวัด บุญคือการใส่ซองหนาๆ บุญคือของหรูที่ต้องมีเงินถึงจะทำได้ แต่ถ้าวันนี้มีใครสักคนมาบอกคุณว่า ในนาทีที่คุณหยุดบ่น แล้วหันมาขอบคุณชีวิตอย่างซื่อๆสักครั้ง ตรงนั้นแหละ บุญกำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ คุณอยากลองฟังดูไหม ว่าทำไมใจที่รู้คุณ ถึงกลายเป็นหนึ่งในบุญที่ละเอียดที่สุดแบบหนึ่ง ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองจนบุญ เพราะไม่มีเงินไปทำบุญใหญ่ๆ ไม่มีโอกาสไปวัดบ่อยๆ ไม่มีของดีๆ จะเอาไปถวายพระ คลิปนี้ทำมาเพื่อบอกคุณว่า ต่อให้มือคุณว่างเปล่า แต่ถ้าใจคุณเริ่มรู้คุณ คุณก็อาจเป็นคนอิ่มบุญได้มากกว่าที่คุณเคยคิดเสียอีก ลองหายใจลึกๆ วางเรื่องทั้งวันที่วุ่นวายไว้ข้างนอก แล้วให้เวลานี้เป็นเวลาของคุณกับใจคุณเองสักช่วงหนึ่ง บุญไม่ใช่ของหรู แต่คือใจที่รู้ว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว เราเติบโตมาในโลกที่สอนให้เราเอามากกว่าเห็น เราถูกสอนให้แสวงหา เรียนให้เก่ง ทำงานให้ได้เงินเยอะๆ ซื้อของดีๆ ให้ตัวเอง มีชีวิตที่ดูดีในสายตาคนรอบตัว แต่น้อยคนจะถูกสอนอย่างลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งที่เรามีอยู่วันนี้ ไม่เคยเป็นผลงานของเราคนเดียวเลย ลองมองรอบตัวคุณตอนนี้ ห้องที่คุณนั่งอยู่ ผนังสี่ด้าน หลอดไฟบนเพดาน พื้นใต้เท้า เก้าอี้ที่คุณนั่ง มีกี่ชีวิตที่เกี่ยวข้อง มีกี่แรงคนที่ทำให้ทุกอย่างนี้มาอยู่ตรงหน้าคุณ คนที่ผสมปูน คนที่แบกอิฐ คนที่เดินสายไฟ คนที่ขับรถส่งของ คนที่ทำงานโรงงานผลิตและประกอบ แม้เราจะไม่เคยเห็นหน้าเขา ไม่รู้แม้แต่ชื่อเขา แต่ชีวิตของเราพิงอยู่บนแรงของเขาทุกวัน ใจที่รู้คุณ จึงไม่ใช่แค่ใจที่พูดว่า ขอบคุณเฉยๆ แต่คือใจที่ยอมรับความจริงว่า เราไม่เคยอยู่คนเดียว เราไม่เคยเก่งด้วยตัวเองล้วนๆ เราไม่เคยรอดมาได้ โดยไม่มีใครคอยประคอง และทันทีที่ใจเริ่มยอมรับความจริงแบบนี้ ความถ่อมตนจะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างแผ่วเบา จากคนที่เคยรู้สึกว่า ทุกอย่างเป็นของฉัน ฉันควรได้ ฉันสมควรได้ ก็ค่อยๆ กลายเป็นคนที่รู้สึกว่า โชคดีจังที่ยังได้มี โชคดีจังที่ยังมีคนอยู่ข้างๆ โชคดีจังที่ยังหายใจได้ในวันนี้ ขณะที่ใจพูดคำว่า โชคดี ด้วยความซาบซึ้งจริงๆ ตรงนั้นเองคือช่วงขณะแห่งบุญ ไม่ต้องมีธูปเทียน ไม่ต้องมีซอง แต่มีใจที่รู้คุณชัดขึ้นในวินาทีเดียว ปัญหาของใจคนไม่ใช่ว่าเราไม่เคยได้รับ แต่คือเราได้รับจนเคยชิน จนลืมว่าสิ่งนั้นมีค่า ตอนเป็นเด็กเราดีใจมากเวลาได้กินของอร่อย ดีใจเวลาแม่ซื้อเสื้อใหม่ ดีใจเวลาพ่อพาไปเที่ยว แต่พอโตขึ้นของสิ่งเดิม ความห่วงใยเดิม คนเดิมๆ กลับกลายเป็นสิ่งธรรมดาที่เรามองผ่านไปง่ายๆ เราไม่ได้ตั้งใจอกตัญญู แต่เราลืมคุณ เพราะเรามัวแต่มองหาสิ่งที่ยังไม่มี เราลืมว่าข้าวหนึ่งจาน มีคนปลูก มีฝน มีดิน มีคนเก็บเกี่ยว มีคนขนส่ง มีคนทำอาหาร เราลืมว่าเตียงที่เรานอน คือความฝันของใครอีกหลายคน ที่อาจจะยังต้องนอนพื้นแข็งๆอยู่ เราลืมว่าเสียงบ่น เสียงแซวซ้ำๆของแม่ เป็นสิ่งที่ใครบางคนบนโลกอยากได้ยินอีกสักครั้ง แต่ก็ไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว เมื่อเสียงบ่นเงียบไป เราถึงจะรู้ว่าเราเคยมีของมีค่าแค่ไหน แต่เราใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับรำคาญมัน รู้คุณจึงไม่ใช่แค่การขอบคุณเฉยๆ แต่คือการตื่นขึ้นมาจากความเคยชิน ตื่นมาเห็นค่าของธรรมดาที่เราลืมไปว่ามันพิเศษแค่ไหน และการตื่นนั้นเองคือการเกิดขึ้นของบุญที่ละเอียดมาก ถ้าถามว่าบุญแบบไหนที่ลึกที่สุดแบบหนึ่ง คำตอบหนึ่งในนั้นคือ บุญแห่งการรู้คุณพ่อแม่ แต่ในความเป็นจริง ชีวิตหลายคนกลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเถียง เสียงดัง ทำหน้านิ่งใส่คนแก่ที่พูดซ้ำเรื่องเดิม ตอบโต้ด้วยคำพูดสั้นๆ ห้วนๆ ทิ้งให้พ่อแม่นั่งอยู่กับโทรทัศน์เครื่องเก่าทั้งวัน เรามองว่านั่นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นวิถีชีวิตในบ้าน เป็นสไตล์ของครอบครัว แต่ในสายตาของธรรมะ การที่ลูกไม่ทำร้ายพ่อแม่ด้วยคำพูด ก็เป็นบุญแล้ว การที่ลูกไม่ทำให้ท่านเสียใจโดยไม่จำเป็น ก็เป็นบุญ การที่ลูกนั่งฟังท่านบ่นเรื่องเดิม ด้วยใจอ่อนโยน ก็เป็นบุญที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะทุกครั้งที่เราเลือกอดทน เลือกอ่อนโยน เลือกไม่แทงใจท่านด้วยคำพูด เรากำลังทำบุญ ไม่ใช่แค่ให้พ่อแม่ แต่ให้ใจตัวเองด้วย ลองนึกภาพคืนหนึ่ง เราเดินเข้าบ้าน เห็นแม่นั่งอยู่คนเดียวหน้าทีวี มีถาดข้าวที่กินไปแล้วครึ่งหนึ่ง เราอาจเลือกเดินผ่านเข้าห้องปิดประตู แล้วบอกตัวเองว่า เหนื่อยไม่อยากคุย หรือเราอาจเลือกวางโทรศัพท์ลง นั่งลงข้างๆ แล้วถามเบาๆว่า แม่วันนี้เหนื่อยไหม กินข้าวอร่อยหรือเปล่า แค่สองประโยคง่ายๆ แต่สำหรับคนที่รอเราทั้งวัน มันคือบุญที่เขาได้รับโดยไม่ต้องไปวัด และสำหรับเรา มันคือบุญแห่งการรู้คุณที่ละเอียดอ่อนและสูงค่าอย่างยิ่ง ในวันที่เหนื่อย เรามักบ่นงาน บ่นหัวหน้า บ่นเพื่อนร่วมงาน บ่นออฟฟิศ บ่นว่าทำไมเงินเดือนเท่านี้เอง แต่น้อยคนจะหยุดแล้วถามตัวเองว่า แล้วถ้าวันหนึ่ง เราไม่มีงานให้บ่นเลยล่ะ ถ้าเราลองมองงานด้วยใจที่รู้คุณ เราจะเห็นว่างานคือสิ่งที่ทำให้เรามีข้าวกิน งานทำให้เรามีเงินจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ งานทำให้เราได้ใช้ความสามารถของตัวเอง งานเปิดโอกาสให้เราได้เจอผู้คนที่มาเป็นครูให้เราทั้งทางดีและทางยาก ใจที่รู้คุณงานจะค่อยๆเปลี่ยนจากทำไปวันๆ เป็นทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในวันนี้ การทำงานด้วยใจรู้คุณ กลายเป็นบุญแห่งสัมมาอาชีวะ เราอาจไม่ได้ยกมือไหว้พระ แต่เราไหว้ธรรมะด้วยการซื่อสัตย์กับงานที่ทำ ไม่ลักเวลา ไม่โกง ไม่เอาเปรียบลูกค้า ไม่หลอกใครด้วยคำพูดหวานๆ วันไหนที่เราเหนื่อยมากๆ แต่ยังเลือกซื่อสัตย์ วันนั้นแม้เราจะไม่ได้ไปทำบุญที่วัด แต่ใจเราได้ทำบุญอยู่แล้วในที่ทำงานนั่นเอง ลองคิดถึงคนกวาดถนนตอนตี 4แม่บ้านที่ล้างห้องน้ำสาธารณะ พนักงานเก็บขยะ คนปอกผักล้างจานหลังร้านอาหาร แม่ครัวที่ยืนหน้าเตาร้อนๆทั้งวัน เราใช้ถนน เราใช้ห้องน้ำ เราทิ้งขยะ เรากินอาหารที่เขาทำ แต่เราเคยรู้คุณชีวิตเหล่านี้ไหม เราเคยก้มศีรษะให้เขาด้วยใจหรือเปล่า เราเคยส่งยิ้มให้เขาอย่างไม่ดูถูกหรือเปล่า เราเคยขอบคุณแม้แต่ในใจไหม ที่เขายอมทำงานที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำ ในโลกของอัตตา คนเหล่านี้ถูกมองว่าตัวเล็ก แต่ในสายตาของธรรมะ เขาคือคนที่แบกความสะดวกสบายของเราไว้บนไหล่ทุกวัน วันไหนที่เราเริ่มรู้คุณเขา วันไหนที่เราหยุดดูถูกอาชีพของใคร วันไหนที่เราเลือกจะยิ้มให้เขาอย่างจริงใจ วันไหนที่เรารู้สึกยินดีที่ได้ช่วยต่อแถวให้คนสูงอายุเข้าก่อน บุญเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องมีพิธี ไม่ต้องมีสวดมนต์ แค่ใจเราเลิกมองใครด้วยสายตาเหยียดหยาม ใจที่รู้คุณจึงทำให้เรากลายเป็น มิตรกับโลก แทนที่จะเป็นคนที่ใช้โลกแล้วบ่นโลกไปวันๆ รู้คุณความเจ็บปวดและความล้มเหลว คำว่ารู้คุณไม่ใช่มีไว้ให้เฉพาะกับคนที่ทำดีกับเราเท่านั้น บางครั้งเรายังต้องรู้คุณต่อความเจ็บปวดและความล้มเหลวในชีวิตด้วย เพราะถ้าไม่มีช่วงเวลาเหล่านั้น
เราคงไม่ได้กลายมาเป็นเราในวันนี้ ลองมองย้อนกลับไป เหตุการณ์ไหนที่เคยทำให้คุณเจ็บที่สุด คนไหนที่เคยทำร้ายใจคุณหนักที่สุด ความผิดพลาดไหนที่เคยทำให้คุณอยากหายไปจากโลก ถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้น คุณจะยังเข้าใจความทุกข์ของคนอื่นได้ลึกแบบวันนี้ไหม คุณจะยังมีเมตตาแบบนี้ไหม คุณจะยังระมัดระวังไม่ทำร้ายใครแบบต่อนนี้ไหม บางแผลแม้ทำให้เราเจ็บ แต่ก็เปิดทางให้เรากลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้น วันไหนที่เราสามารถมองย้อนไปที่แผลเก่า แล้วพูดได้ในใจว่า ขอบคุณนะ ที่ครั้งนั้นทำให้ฉันเจ็บ เพราะถ้าไม่เจ็บแบบนั้น ฉันคงไม่เข้าใจตัวเองแบบวันนี้ คงไม่เข้าใจคนอื่นแบบนี้ คงไม่เห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งชัดขนาดนี้ วันนั้นใจเรากำลังสร้างบุญแห่งปัญญา เพราะเราเปลี่ยนจากการโทษมาเป็นการเรียนรู้และรู้คุณ ไม่ใช่รู้คุณเพื่อยอมให้ใครทำร้ายซ้ำ แต่รู้คุณเพื่อวางเรื่องนั้นลงแล้วเดินต่อด้วยใจที่เข้าใจชีวิตมากขึ้น หลายคนฟังแล้วอาจรู้สึกว่าดีนะ ฟังแล้วอุ่น แต่จะเริ่มตรงไหนก่อนดี เราลองมาตั้งการบ้านเล็กๆให้ใจกัน ข้อแรก ตื่นเช้ามาก่อนจับโทรศัพท์ ลองหายใจลึกๆ แล้วพูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณที่วันนี้ยังตื่นมามีลมหายใจ เพราะมีอีกหลายชีวิตที่เมื่อคืนนอนลงแล้วไม่มีโอกาสลืมตาไม่เห็นแสงเช้าแบบที่เราเห็น ข้อที่ 2 ก่อนกินข้าวหนึ่งมื้อ แค่วางช้อนลงสัก3 วินาที แล้วนึกถึงชาวนา ฝนดิน คนขนส่ง คนทำครัว คนล้างจาน แล้วพูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณทุกชีวิตที่ทำให้ข้าวจานนี้มาอยู่ตรงหน้าฉัน ไม่ต้องสวดยาว ไม่ต้องมีบทพูดสวยๆ มีแค่ใจที่ซาบซึ้งจริงๆ เท่านั้นก็พอ ข้อที่ 3 เลือกหนึ่งคนในวันนี้ที่คุณจะขอบคุณเขาอย่างมีสติ อาจเป็นแม่ในบ้าน คนขับรถแท็กซี่ คนรับอาหารที่ร้าน แม่บ้านที่ยืนถูพื้น หันไปมองตาเขา ยิ้ม แล้วพูดคำว่า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณครับ ด้วยใจจริงๆ ไม่ใช่ขอบคุณแบบปากทำงานเอง แต่ให้ใจทำงานนำปาก ข้อที่ 4 ก่อนหลับ ลองทบทวนดูว่าวันนี้มี 3 เรื่องอะไรบ้างที่เรารู้สึกขอบคุณ อาจเป็นเรื่องเล็กมาก ฝนไม่ตกตอนเราออกไปข้างนอก เพื่อนส่งข้อความด่าเล่นๆทำให้หัวเราะ แม่ทำอาหารที่เราชอบ ลมเย็นตอนกลับบ้าน แค่ลองนึกให้เจอว่าในวันหนึ่งวัน เรายังมีเหตุให้ขอบคุณอยู่เสมอ ขณะที่ใจตามหาสิ่งที่จะขอบคุณ คือขณะที่ใจเลิกมองหาแต่ข้อบ่นนี่แหละ คือการฝึกใจให้รู้คุณ ทีละวัน ทีละลมหายใจ ทำไมใจที่รู้คุณเท่ากับใจที่อิ่มบุญ เมื่อใจเริ่มรู้คุณ เราจะค่อยๆเลิกเปรียบเทียบ เลิกรู้สึกว่าตัวเองขาดตลอดเวลา เลิกมองแต่ว่าทำไมคนอื่นมีมากกว่าเรา เราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว เรามีมากพอจะขอบคุณได้ทุกวัน ใจที่รู้คุณทำให้เราถ่อมตัวลง ลดความหยิ่งยโสลง ลดความคิดว่าฉันเก่งเองลง ใจแบบนี้เองที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นใจที่พร้อมต่อการรับธรรม เพราะใจที่เต็มไปด้วยอัตตาจะมองไม่เห็นค่าบุญที่ละเอียด มองไม่เห็นค่าของความธรรมดา มองไม่เห็นว่าการไม่เบียดเบียนใครก็เป็นบุญแล้ว แต่ใจที่รู้คุณจะเห็นชัดว่าแค่ได้มีข้าวกิน แค่ยังมีคนให้โทรหา แค่ยังมีงานให้ทำ แค่ยังมีร่างให้ใช้ ทุกอย่างคือพื้นฐานแห่งบุญที่เราสามารถทำต่อยอดได้ทุกวัน เพราะคนที่รู้คุณจะไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาท เขาจะไม่ใช้เวลาไปกับการทำร้ายคนที่รัก เขาจะไม่ใช้คำพูดไปทำร้ายคนที่เคยช่วยเหลือ เขาจะไม่ใช้งานที่ได้มาจากความไว้ใจไปโกงใคร ใจแบบนี้เองคือใจที่อยู่ใกล้บุญมากที่สุด แม้จะไม่ได้เข้าวัดบ่อย แม้จะไม่ได้ถือซองหนาๆตามใคร ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ลองวางโทรศัพท์ลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วลองถามใจตัวเองดูเบาๆว่า ในชีวิตของเราตอนนี้ มีใครบ้างที่เรายังไม่เคยบอกว่า ขอบคุณจากใจจริงๆ อาจเป็นแม่ที่ลุกมาทำกับข้าวให้เราตั้งแต่เด็ก แต่เรามักจะบอกแค่ อร่อย หรือไม่อร่อยมากกว่าคำว่าขอบคุณ อาจเป็นพ่อที่ไม่ค่อยพูด แต่เป็นคนที่ทำงานหนักเลี้ยงครอบครัวตลอดมา เราไม่เคยกอดเขาเลยด้วยซ้ำ อาจเป็นปู่ ย่า ตา ยายที่นั่งเงียบๆดูหลานโต แต่ไม่มีใครชวนพูดคุยเรื่องเก่าๆที่เขาอยากเล่า อาจเป็นคนร่วมงานที่ช่วยเราหลายอย่าง แต่เรามองข้ามเพราะมัวแต่จับผิดเขา หรืออาจเป็นตัวเราเองที่พยายามทนอยู่ผ่านหลายเหตุการณ์ในชีวิต โดยที่เราเองก็ไม่เคยขอบคุณตัวเองสักครั้ง คืนนี้ก่อนจะหลับ ลองหลับตาแล้วพูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณตัวเองที่ยังพยายามอยู่ถึงวันนี้ ขอบคุณแม่ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่เคยช่วยเหลือกันมา ขอบคุณอาหารจานนี้ ขอบคุณงานที่มี ขอบคุณลมหายใจขณะนี้ที่ยังให้โอกาสฉันได้ทำดีต่อไป ไม่ต้องมีใครได้ยิน ไม่ต้องพิมพ์ลงโซเชียล ไม่ต้องมีแฮชแท็กใดๆ ขอแค่ใจคุณรู้สึกขอบคุณจริงๆ เพียงเท่านี้ บุญก็เกิดขึ้นแล้ว บุญไม่ใช่ของหรู ไม่ใช่อะไรที่ต้องมีฐานะก่อนถึงจะทำได้ ไม่ใช่ของเล่นของคนที่มีเวลาว่าง บุญอยู่ในใจที่ยังไม่ลืมคุณค่าของคนรอบตัว ของชีวิต และของโอกาสเล็กๆ ในแต่ละวัน จากนี้ไปทุกครั้งที่คุณรู้สึกอยากบ่นว่าชีวิตไม่ยุติธรรม ลองหยุดสักครู่ แล้วหาสิ่งใดในวันที่คุณยังสามารถขอบคุณมันได้ คุณจะพบว่าแท้จริงแล้ว คุณไม่เคยจนบุญเลย คุณแค่ลืมหยิบมันขึ้นมาใช้เท่านั้นเอง ขอให้คืนนี้คุณหลับลงด้วยใจที่อ่อนโยนต่อตัวเอง แล้วตื่นมาพรุ่งนี้พร้อมใจที่รู้คุณมากกว่าเมื่อวานเพียงแค่หนึ่งระดับ เท่านี้ก็คือการสร้างบุญที่ละเอียดอ่อนให้กับตัวเองแล้วในทุกลมหายใจ ก่อนที่คลิปนี้จะจบลง ลงวางโทรศัพท์ลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วลงถามใจตัวเองดูเบาๆว่า ในวันนี้ทั้งวันเราใช้เวลาไปกับการบ่น หรือใช้เวลาไปกับการขอบคุณมากกว่ากัน เราเคยขอบคุณข้าวจานสุดท้ายก่อนนอนไหม เราเคยขอบคุณพ่อแม่ที่ยังอยู่ให้เห็นหน้าไหม เราเคยขอบคุณงานที่ทำให้เรามีข้าวกินทุกวันไหม เราเคยขอบคุณตัวเองที่ยังพยายามอยู่ถึงตอนนี้บ้างหรือเปล่า เพราะในทุกความธรรมดา ซ่อนบุญที่ละเอียดอ่อนอยู่เสมอ แค่เราจะมองเห็นหรือไม่เท่านั้นเอง บุญไม่ใช่ของหรู ไม่ต้องใส่ซองหนา ไม่ต้องมีรูปถ่ายลงโซเชียล มันคือใจเงียบๆดวงเดิมนี่แหละ ที่ยังไม่ลืมรู้คุณ คืนนี้ก่อนจะหลับ ถ้าคุณจะทำบุญสักอย่างโดยไม่ต้องใช้เงินเลย ลองหลับตาแล้วพูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณชีวิต ขอบคุณคนรอบตัว ขอบคุณตัวเองที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ แค่ขณะที่ใจคุณซาบซึ้งจริงๆ บุญก็เกิดขึ้นแล้ว และก่อนที่เสียงนี้จะเงียบลง อยากจะชวนคุณถามตัวเองอีกคำถามหนึ่งว่า จากวันนี้ไป เราจะเลือกอยู่แบบคนที่ลืมคุณทุกอย่าง หรือจะอยู่แบบคนที่เห็นบุญในทุกลมหายใจ แล้วคุณล่ะ ตอนนี้กำลังรู้คุณ หรือกำลังลืมคุณต่อชีวิตของตัวเองอยู่กันแน่ แล้วพบกันใหม่ต่อหน้า สวัสดีครับ